ไข่ปลอมเหรอ
นี่อันนี้ไข่จริงหรือเปล่าวะปลอม
อันนี้ไข่ปลอม อันนี้ไข่จริง
อ๋ออยู่ด้านนี้เหรอ เฮ้ยนี่ก็จริงนี่หยิบออกมาดิ
<laughs> กี่ฟองอ้วนถือดิ ถือก็อย่าทำแตกนะ
เฮ้ยแตกแล้ว
โอ้ ไข่จริงไข่ปลอมอุ้ยไข่จริง โอ้ โอ้ไข่จริงโอ้ โอ้ไข่จริงอ่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะ น่าอยู่ในกรงมาด้วย
โอ้ยไข่เป็นรอย
โยนทิ้ง
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูโยนทิ้งไง
ต้องโยนกินหมด
กูจะโยนกูชอบโยน
ไข่จริงค่ะ
เฮ้ย มันล้นมือแล้วนะ
ไข่นี้มีขี้เปิดด้วย
แล้วมึงยังเอามาให้กูนั่นน่ะในนั้นน่ะหยิบมันดิ หมดแล้ว
แล้วกันนะ
ผมได้อีกสี่
อันนี้ฟองนี่เหรอ ฟองนี้เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะมึง เดี๋ยวนี้กูจะปาไข่
ลงมาดิลงมาดิลงมาดิลงมากินลงมากิน
เฮ้ยกูขอปลาเล่นก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อน เอาแล้วออกไปดิ
เจ
เอาออกไป
บี อะไรเป็นอะไรวิดีโอ ปลาเล่นแล้วนะ
ว่านะไม่เอาโหล้างเลยเหรอ ว่าจะไม่เอาแค่นี้ก็เยอะพอแล้ว
เฮ้ยจะปลาเล่นแล้ว
โอเค
เอายาให้หมามีกินยัง
ยัง ดูสิมาดูเร็ว ดู อันนี้ผ่านแล้วผ่านแล้ว
มันคล้ายๆไข่นี่เลยนะ
คล้ายๆไข่นกกระทานะ ไม่ใช่ เนื้อไข่
พิราบ
ไข่นกพิราบครับ เปลือกจะมีความอ่อนนิดนึง เปลือกจะมีความอ่อน แล้วตอบกันให้ชัดๆเลยว่าเรา ของแท้ อย่าฟอร์มที่ไม่น่าเอาเลย ขาวใสใสปิ้ง ขาวสวยหมวยอึ๋ง
โอ้ย พุงกูโดนไข่
อันนี้จะเป็นไข่เก่านิดนึงแต่ไม่รู้มัน กินได้หรือเปล่า
เอาแตกเลย
ไข่เก่ากินไม่ได้จริงด้วย ว่ากินไม่ได้เลือกฟองกินกดมึงกดตรงกลางก่อนนะ ต่อไปใส่ก็ ใส่เลยวัตถุดิบส่วนผสม น้ำปลาเป็นหลัก ใส่น้ำมันหอยนิดนึงเพื่อความสีเดิมๆสวยงาม พอแล้วพอแล้ว แล้วก็ ตีเข้ากัน ตีเข้ากัน ตียากตีเย็น ตียากตีเย็นโอ้ตียากตีเย็นกด stop
กูแล้ว
ใส่ครับน้อง
มันจะไม่ฟูเหมือนไข่เจียวนะ
เราต้องลองเราต้องลองดู
เพราะไข่มันเหนียว ไข่เป็นวุ้นๆไงตอนเมื่อก่อนแม่ดาว
ใช่มันต้องกินกับไข่ดาวอันนั้นแต่ไม่ไข่ เจียว
พัก เรียบร้อย
พักยังอ่ะ
จะให้พักว่ะ
พักแล้วไม่ต้องพัก พักก็ได้พักก็ได้พักก็ได้ ทำต่อแล้ว เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
แม่มึงตาเหล่
เนี่ย มันจะเป็นเนื้อมันจะไม่เหมือนกับเนื้อไข่ทั่วไปมันจะเป็น เหมือนเหนียวมันจะเหนียวเหมือนแบบ
วุ้นเหรอ
เหมือนเอาข้าวเหนียวมาผสมไงก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยหลุด จะกลับยากนิดนึงเนื้อไข่นกกระทาเนี่ยสุดยอดมันมีความเหนียว
ไข่นกพิราบ
ไข่นกพิราบไข่นกพิราบ มันจะเหมือนขนม
ได้ไว้ไหน
อะไรอ่ะขนมบัวทอดอ่ะลูกบัวทอดอะไรเนี่ย
ขนมฝักบัว
ฝักบัวนั่นแหละคล้ายๆกัน
จอไปทางนู้นสิลูกโคกกระสากอ่ะ
ไข่นี่โคตรอมน้ำมันน่ะ
ไฟร้อนแต่
สุดยอดเลย
ไฟไม่ร้อนแต่มันถึงอมน้ำมัน
อ่ะ นี่
แค่ทางมันคงจะเค็มนะเนี่ย
นี่ ดูเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบกันอันนี้คือไข่ไก่อันนี้ไข่นกพิราบ ไข่เสร็จแล้วเราต้องชิม เราต้องชิมฮะ
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าถ่ายตรงหน้ามึงละ
กล่าวเลยตรงมา
จมูกมึงอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
เอาตรงยัง
เออถึงแล้ว
อร่อยมาก ต้องลองต้องลอง
แล้วเอาหมูใส่แกงจืด
สุดยอด